Test test อ่ะน้องน้ำมนต์เดินไวกว่านี้อีกนิดนึงลูก อ้าวหยุดพวงหยุดพวง ตุกตุก
ซ้ายขวาซ้าย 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 สวยมากเลยน้องนัทเดินแล้วลูก
เก่งมากค่ะเก่งมาก ไปแล้วแล้วดัมเมเยอร์ เอาเก่งมากค่ะ ซ้ายขวา ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายเก่งมากค่ะเก่งมาก
ขวาซ้าย
อ่าอย่าลืมพวงเลื่อนขบวนไปตรงนู้นอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่น้องๆจะได้เดินสะดวกสะดวกหน่อยนะคะ อ่าเดินอีกนิดนึงลูก อ่ะขบวน
ลูกบอลดิ้นนะ ทำไมสีฟ้าลูกบอลไม่ดิ้นเลย เก่งมาก สีที่ได้ที่หนึ่งได้แก่ สีฟ้าค่ะ สีที่ได้ที่สองได้แก่สีชมพู สีที่สามได้แก่สีเขียวจ้า เอาเด็กขึ้นรับรางวัลเลยเกมต่อไปเกมวิ่งเปรี้ยวจ้ วิ่งเปรี้ยว อนุบาลสามสิบคนจ้า อากาลีชงกาลีกาลีกาลีชงกาลีกาลีชง ตึงใส่น้ำ ใส่น้ำให้เต็มเต็มใส่น้ำให้เต็มเต็มและเราจะชื่นใจและเราจะชื่นใจเอ้าตึงตะลึงตึงก็ ก็ตะลึงตึงตึงวีตึงไว้ตึงวีตึงไว้ตึงเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งพร้อมพร้อมกันอ้าวเด้ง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 อ้าวเด้ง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 เฮ้ยเหลือกี่คนเหลือสองคนเหลือสองคน น้องปันปันค่ะน้องปันปัน น้องปันปัน น้องปันปันอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ